10 อันดับประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดในโลก ปี 2025 แล้วประเทศไทยเราจะติดอันดับด้วยไหม อันดับที่ 1 ประเทศลักเซมเบิร์ก รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 141,080 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศเล็กในยุโรปที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่ง จากภาคการเงินและภาษีที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ อันดับที่ 2 สวิตเซอร์แลนด์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 111,716 ดอลลาร์สหรัฐ มีระบบธนาคารที่มั่นคง และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง อันดับที่ 3 ประเทศไอร์แลนด์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 107,243 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นศูนย์กลางของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก และมีนโยบายภาษีที่เอื้อต่อธุรกิจ อันดับที่ 4 ประเทศสิงคโปร์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 93,956 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่สามารถพัฒนาเป็นศูนย์กลางการเงินและโลจิสติกส์ของเอเชีย อันดับที่ 5 ประเทศนอร์เวย์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 91,322 ดอลลาร์สหรัฐ มีรายได้จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ พร้อมระบบสวัสดิการสังคมที่ดี อันดับที่ 6 ประเทศไอซ์แลนด์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 91,111 ดอลลาร์สหรัฐ เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดและการท่องเที่ยว อันดับที่ 7 สหรัฐอเมริกา รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 89,678 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศมหาอำนาจที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ 8 เขตปกครองพิเศษมาเก๊า รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 84,276 ดอลลาร์สหรัฐ เขตปกครองพิเศษของจีนที่มีรายได้หลักจากอุตสาหกรรมคาสิโนและการท่องเที่ยว อันดับที่ 9 ประเทศกาตาร์ รายได้ต่อหัวเฉลี่ยที่ 72,760 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศที่ร่ำรวยจากทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ อันดับที่ 10 ประเทศเดนมาร์ก รายได้เฉลี่ย 71,967 ดอลลาร์สหรัฐ มีระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมและเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ส่วนประเทศไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ 7,754 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจัดอยู่ในอันดับที่ 87 ของโลก เราจะมีวิธีที่ช่วยให้ประเทศไทยติด1ใน 10 กับเขาบ้างได้อย่างไร แชร์มากันหน่อย แล้วอย่าลืมกดถูกใจและติดตามด้วยล่ะ